สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจฟอร์ดแต่งโปรแรง by หนูแดงพระนครค่ะ วันนี้นะคะหนูแดงนำรถ Next Gen Everest นะคะ Titanium 4x2 ค่ะ ราคาตัวรถนะคะอยู่ที่ 1,704,000 บาทมารีวิวให้ดูกันเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าคันนี้แต่งหล่อสุดๆไปเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาแต่งอะไรกันไปบ้างค่ะ นี่เลยค่ะ จุดแรกนะคะก็เปลี่ยนกระจังทรงแรปเตอร์นั่นเอง มีไฟ LED นะคะสีส้ม 3 จุด ตัวอักษร FORD ก็เป็นโทนสีดำนะคะ ซึ่งเข้ากับตัวรถมากๆเลยค่ะ ในส่วนของไฟด้านหน้านะคะ จะเป็นไฟ LED นะคะ ทรง C-clamp แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นี่เลยความหล่อของรถคันนี้นะคะคือ กันชนนะคะ ครอบชุดวิกเตอร์เลยค่ะทำสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ หล่อมากๆ นี่ค่ะ ครอบนะคะ ไฟตัดหมอกไปด้วยค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ จะเป็นซุ้มล้อเรียบๆแบบนี้เลยค่ะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะสำหรับซุ้มล้อก็จะขนาด 3 นิ้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูช่วงล่างกันบ้างสำหรับคันนี้นะคะ ช่วงล่างเดิมๆเลย ไม่ต้องยกอะไรเลยนะคะ ยางค่ะ เป็นยางของ Cosmic นะคะ สเปคยางที่ 275/50 R20 นะคะ เป็นยาง AT นั่นเองค่ะสำหรับแม็กนะคะ ก็เป็นแม็กขอบ 20 นะคะ ลายของ Oasis เนาะเป็นลายแบบว่าก้านดำแบบนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ คุมโทนได้หล่อสุดๆไปเลยค่ะ สำหรับไทเทเนียม 4x2 เนี่ย ต้องบอกเลยว่าออปชันนะคะเขาเทียบเท่า 4x4 เลย จะแตกต่างนะคะ แค่ไฟด้านหน้าค่ะ แล้วก็โหมดการขับขี่แค่นั้นเองเลย นอกจากนั้นนะคะ คือเหมือนกันหมด มีกล้องนะคะ 360 องศา Blind Spot ก็มีมาให้ด้วยค่ะ ตัวอักษรนะคะ ก็จะมีเป็นตัวอักษรไทเทเนียมด้วยนะคะสำหรับคันนี้ คิ้วกันศาสตร์นะคะ หนูแดงก็ติดตั้งให้แล้วนะคะราวหลังคาจะมีอยู่แล้วในรุ่น Everest นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่า สำหรับด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายนะคะจะเป็นไฟท้าย LED แบบ Signature ของ Everest เลย มีตัวนี้เลย ตัวนี้ด้วยนะคะ คือสปอยเลอร์เนาะ สปอยเลอร์ที่ติดมากับชุด Victor นั่นเองค่ะ แล้วก็กันชนท้ายนะคะ ก็จะเป็นชุดที่มากับชุด Victor เช่นเดียวกันนะคะ เป็นไงคะสำหรับคันนี้หล่อถูกใจไหมคะพี่ๆ ถ้าชื่นชอบนะคะ ก็สามารถแคปรูปรถคันนี้นะคะ แล้วก็ทักมาที่เพจฟอร์ดแต่งได้เลยนะคะ หรือว่าโทรมาสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะ ต้องบอกเลยว่ารถไทเทเนียม 4x2 เนี่ยมีพร้อมส่งมอบ พร้อมส่งมอบนะคะ รถแบบว่ามีทุกสีพร้อมส่งมอบ พร้อมแต่งหล่อๆเลยค่ะพี่ๆ หากชื่นชอบนะคะ หนูแดงฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กดหัวใจให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย